สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดียามเช้านะคะ ข้าวสวยงามมากค่ะ ยูฮู <coughs> เรามาเล่นซ่อนแอบกันนะคะ มาเล่นซ่อนแอบข้าวงามค่ะ เห็นไหมตอนสมัยเด็กๆนะพ่อแม่เกี่ยวข้าวเราก็วิ่งเล่นต่อฟางเนาะนะคะ ข้าวสวยค่ะ ก็เลยพา เอฟ ซี มาชมบรรยากาศยามเช้าทุ่งข้าวงามมากนะคะ รวงข้าวสวยๆนะคะเฮ้ยไปดูไปดูไปดู ดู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 ไปดูย่ามีอะไร ไปดู
มาเมื่อเช้านี้ เอฟ ซี
เฮ้ย
ค่อยเห็นทองคำ
เฮ้ย
ของใคร
ของใคร
จกดูมั้ง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเอ้ากล้องก็ไม่ได้อีกแล้ว
ใช่ไม่ชาร์จแบตเลยบอก
ชัดแล้วแต่ว่ามันปิดเครื่องอยู่
ทีนี้ เอฟ ซี ค่อยมาเมื่อเช้าเอาชาร์จแม่น่ะผ้าค่อยเพราะว่ามันมันมีทองคำ <laughs> มีทองคำต้องเป็นของเจ้าแน่นอน
โอ้ไม่รู้เลยนะว่ามันหายตอนไหนเนี่ยไม่ได้สังเกตเลยนะเนี่ย
แล้วแล้วค่อยเปิดเข้าไปดูแล้วก็เห็นทองคำใช่เหรอ
ทองทองทองโอ้โห
โอ้ ดูพี่น้องเฮ็ดหายได้จังไดนี่
โอ้ยสงสัยเมื่อคืนนี้เนี่ยย่า
อะไรนี่สายอะไรนี่
ทอง อันนี้ก็ทองเหมือนกัน
ทองเหรอ
สายใหม่นะ เอฟ ซี อันนี้นะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเป็นเครือเขาหลงนะย่า
โอ้เหรอ
ไปที่เราเข้าป่าแล้วเราข้ามเครือเขาหลงแล้วเราจะหลงทิศหลงทาง
อันนี้เหรอ
หาทางออกไม่ได้
ดูสองอันสามอัน เอฟ ซี ดูพี่
ก็มีบูชาได้นะเก้าสิบเก้านะคะ เอฟ ซี
บอกโอ
เออเก้าสิ้บเก้าบูชาได้เด้ออันนี้อันนี้เป็น
แล้วก็ ฝ้ายศึกเหตุนะเป็นพวกอันอันนี้อีหยังอันนี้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 
ไหน ก็ของดีทั้งนั้นแหละ
ของดีทั้งนั้นเลย
เออ
ไม่อันนี้ค่อยเคยเห็นโอ้ดี
เขาเรียกว่าอะไรนะอิงอ้อยอ้อยเงินไหวจังยูนะพี่น้องคันบ่มีอิงอ้อยบ่บ่อ้อยไหวเงินบ่อยู่ได
เออ ค่อยก็ดูอ้าว
นี่แหละเขาบอกว่าสองอันนี้นะคืออิงอ้อยนะคะเอาไว้ในกระเป๋าอ้อยเงินไหวมันจังอยู่
อ๋อ โอ้
อันนี้ก็คือเขาหลงนะคะคือเขาหลงนี้
อืม
ก็จะมีบูชานะคะเก้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นของหลานสาว
อ๋อ โอ
อืม้
บอก
เออ
ก็กระเป๋าพายเนี่ยขายเบิ่งเห็ดทองคำ
ทองหนักเท่าไหร่เนี่ยทอง
บาทหนึ่ง
ซื้อซื้อกับแม่คำใส
โอ
สาม้ร้อย
โอ้แล้วมันร้อน
แต่ไม่กล้าใส่เพราะว่าเดี๋ยวเอฟ
อ่า
ซี จะหาว่ารวยนะคะ
<laughs>
มันคัน
มันคัน
เออเวลาเหงื่อออกแล้วมันคัน
โอ้พอ
ก็เลยไม่ได้ใส่ก็เลยใส่ไว้ตรงนี้
พอนึกว่ามันจะไม่ร้อนมันร้อนเนาะ
โอ้ถ้าถ้าย่าที่ไม่บอกนะดีนะที่ไม่ได้ก่อไฟอันนั้นเนาะ
อ่าเมื่อคืนนี่บอก
เออดีนะที่ไม่ได้ก่อไฟอันกองเยอะๆนะมันตกอยู่หันหมดยาย
อ่า นี่
ฮะ
ตกในนี่เลย
โอ้ทำไมกองไฟใหญ่ลูก
ดูสิขี้เท้าน่ะ
มดเนาะ
ดูสิขี้เท้าติดนะ
นั่นแหละเห็นไหมนั่นกองไฟลุกๆแห้งๆใหญ่ๆนะมด
เออ เมิดแล้วเนี่ยตัว
เพราะว่าค่อยงมดังไฟเมื่อคืนนี้นะ
อ่านี่แหละตกนี่แหละในขี้เถ้านี่นะ
โอ้ยขอบคุณย่าชีมากๆเลย
จ้าไปเราก็ภารกิจเราไปต่อ
ไป เพราะว่า มันมืดค่อยก็เลยไม่ได้เอาฟืนใส่ค่อยเดี๋ยวจะไปจับคองูมาใส่นะค่อยก็เลยไม่ไม่ได้ไปโจกเอาฟืนมาเจอ
เออ เออ
โอ้ยมันหายก็ไม่รู้ตัวเลยนะ
เจอแล้วนะคะทรัพย์สินของประดานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
มันหล่นได้ยังไงเนาะเออมันหักสมพ่อกระเป๋ามันหลุดนี่นี่อันนี้มันหัก
ไป เออมันรูดบ่
เออแต่ขอมันหักนี่เด่น
ไป เอาไปเกี่ยวหญ้ากันไป
ไป นี่แหละเขาบอกว่า กำขี้ดีกว่ากำตดนะคะ เอฟ ซี กำขี้ยังได้ติดไม้ติดมือนะ กำตดนี่เหม็นซื่อๆนะคะไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยนะ โบราณเขาก็สร้างหาคำเปรียบเทียบดีแท้เนาะ กำขี้ดีกว่ากำตดนะคะนะ กำก็กำค่ะ กำขี้เราก็ได้ปุ๋ยไปใส่ผัก ใส่ต้นไม้ ว่าไงจ๊ะบุญรอดอยากกินกล้วยเหรอลูก อยากกินกล้วยไหม เอาไหม เดี๋ยวไปตลาด ซื้อกล้วยมาฝากนะ เขาก็อยากกินของหวาน อยากกินขนมเหมือนเรานี่แหละ นะบุญรอดเนาะ แม่นบอก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปียกเปียกเปียกเดี๋ยวเก็บให้นี่ เออ อยู่ที่เปียกเปียกแฉะแฉะ อย่าขี้โมโหสิอย่านะอย่านะ อย่านะ อย่าหงุดหงิด อย่าหงุดหงิด เห็นไหมมันเปียกนี่โอ้ยมันเปียกมันแฉะนี่ เดี๋ยวแม่เก็บออกก่อน ลบเอ้ยตกใจหมดเลยบุญรอด รอดตกใจบ่ ยังไม่มี เดี๋ยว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 เอาเก็บปุ๋ยก่อน เห็นไหมมันเหยียบแล้วก็เลอะหมดแล้วนี่ เอฟ ซี ก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แน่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  แน่ ออกไปทางโน้น เห็นไหม อยู่ที่นี่เนี่ย มีแม่แม่ดูแลเอาใจใส่ นะ อย่าโมโหเห็นไหมทำความสะอาดให้เห็นไหมเห็นไหม เออคุณ ซื้อทำให้กินก็รู้จักกินบ้างสิ อย่านะอย่านะ จะได้นอนอุ่นๆจะได้แห้งๆจะได้ไม่เปียก นี่อย่าดื้อ เนาะบุญรอดอย่าดื้อนะ บุญรอดเป็นเด็กดี ทำให้มันแปลนๆไปด้วย ไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียว
ก็ได้ได้ได้งานหรือว่างี้เนาะว่า แล้วก็ ช่วงนี้ข้าวเหนียวก็ใกล้จะออกแล้วว่างี้เนาะ ก็กินข้าวเจ้าไปก่อนพูดขนาดนี้แล้วคนนั้นหนูแง่ยากพูดขนาดนี้ เยอะๆเราบอกประดา เราก็จะบอกว่ามีคนกินข้าวเหนียวอ่ะมากกว่าข้าวเจ้าข้าวเจ้าก็จะมีเสือมีป้าชาวบ้านมีย่าอะไรเงี้ยนะแต่แต่ข้าวเหนียวน่ะก็จะเป็นข้าวเหนียวก็เป็นหลักก็เป็นมืดมืดเนี่ยชอบข้าวเหนียวอยู่แล้วถ้าไม่มี
เราถามตัว เนาะ เราถางแล้วย่าเพราะว่าเรามาเกี่ยวรอบหน้ามันก็จะได้งาม
จริง
ไหนเอาแต่พูนมาบ่
เออ คันเนื้อย่างเงี้ย
กระเป๋าของแม่ดาอยู่ไหนเนาะกระเป๋า กำ
เอารถเข็นเข้าไป
ไป แม่ดาก็จะอุ้มเอาอันนี้ เต็มถุงละ
โขกันอ่ะ
อ่ะ
เสียดายไหม เดี๋ยวได้ละ ย่างงาม เนาะ ย่างงามมากในสวน อืม มันหก
ลูกกูยังกินแต่แม่ไม่กิน
ลูกมันก็กินถ้าเราแบ่งให้มันนะเมื่อคืนนี้ค่อยแบ่งให้ในเข่งมันยังหมดเลย แม่มันแม่มันขวางเต็มมันเข้าไม่ได้
แม่เออ ยังไงเอาเปมาไว้ตรงนี้ก็ได้นะไว้ตรงนี้
ข้าวเกี่ยวตอนเช้าแล้วยามันเจอะเนาะข้าวต้องเกี่ยวตอนนี้ยาแห้งตอนแรก
ตอนแรงมา ตอนแรงค่อยมาเกี่ยวใหม่ แต่พรุ่งนี้ตอนเช้าไม่ต้องเกี่ยว